Ya ke ya da le pwa ke nyo. Ya o ya la ke te ke lo. Te ne pi te ne ma lo ba ta. Yo yo to ye te ba. Che wa che go le mo mo ta he ya. Ye ko ku ye ke ka tho le ye lo. Me ti la sa pwa i me pwa ke nyo. To pwa ke nyo sa tho che wa che go. Ke pwa ke nyo to pwa ke nyo. Ke pwa ke nyo e pwa ke nyo. E pwa ke nyo sa tho che gwa. A i pwa ko la pwa ke nyo. Ne me la ne da le nyo le nyo. Ma ne ke ma pla tho ne lu ne la. Pwa ga ke te di la ye te ke na. Ye lu ye la ye ke ke to ke o. Ke pwa ke nyo to pwa ke nyo. Ke pwa ke nyo e pwa ke nyo. E pwa ke nyo sa tho che gwa. A i pwa ko la pwa ke nyo.
จบแล้วนะคะสำหรับบทเพลงวันนี้ที่เรานำมาฝาก FC นะแปลว่าเราต้องแดงขึ้นสัมให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็นำเพลงของพี่ศักดิ์กยอแบนมาร้องหนึ่งเพลงนะคะวันนี้ขออนุญาตพี่ศักดิ์ผ่านณที่นี้ด้วยนะคะซึ่งพี่ศักดิ์อะร้องไว้ดีมากๆเลยค่ะน้องแดงก็เอามาร้องต่อในสไตล์ของน้องแดงนะคะ แล้วก็เครื่องดนตรีชนิดนี้นะคะมีชื่อว่าเตนากู
เตนะกู
เตนากูแต่ว่ามันก็จะแบบถ้ากูภาษาไทยอ่ะมันจะไม่เรียบมันจะไม่สุภาพใช่ไหมคะก็จะเรียกกันสั้นๆว่าเตนาแต่ชื่อจริงของมันคือเตนากูซึ่งไม่ได้มีแบบใครจะเล่นได้กับทุกคนนะคะนี่พี่ปูของเรานะคะศิลปินดีปุนุนะคะเล่นได้
มุชเพอร์สวัสดีครับ
นั่นแหละพี่ปูเล่นได้แดงมีโอกาสได้มาหาพี่ปูก็เลยต้องขอบรรเลงกันนิดหนึ่งนะคะคือไม่ได้เจอกันนานมากแล้วมีโอกาสได้มาเจอกันก็ร้องด้วยกันสักหน่อยนะพี่ปูนะ
ครับผมด้วยความยินดีครับซึ่งเพล
<laughs>
งเนี้ยเราเคยเป็นเพลงประจำชมรมด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนั้นเคยเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับแล้วก็มีก่อตั้งชมรมเอ้ยน้องแดงเป็นประธานชมรมด้วยนี่น้องแดงก็เป็นนี่
ใช่ น้องแดงเป็นประธานชมรมสานใจรักปรากยอนะคะ
นะไม่ธรรมดานะคนเนี้ย
<laughs> ก็คือเราก็แบบว่าเรียนที่ราชภัฏเชียงรายแล้วก็มีกลุ่มชมรมสานใจรักปรากยอที่เปิดให้ กะเหรี่ยงอะค่ะที่มาเรียนในตัวเมืองในเชียงรายเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกันเพราะว่าชมรมนี้มันดีมากๆเลยนะคะไม่งั้นเราจะไม่รู้จักกะเหรี่ยงด้วยกันพี่ปูก็เรียนอีกคณะหนึ่งพี่ปูเรียนคณะอะไรนะ
ใช่ครับ ตอนนั้นเรียนคณะวิทยาการจัดการครับโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์
นิเทศศาสตร์น้องแดงภาษาญี่ปุ่นจ้ะ
ครับ
คือคนละคณะคนละเอกคนละตึกเลยนะคะคนละโซนเลยถ้าเราไม่มารวมตัวกันที่ชมรมนี้เนี่ยเราก็จะไม่เจอกันน้องๆอีกหลายคนหลายคณะหลายวิชาเอกเนี่ยก็มีโอกาสได้มาเจอกันนะคะเพราะชมรมสานใจรักปรากินยอนะคะ
อืม ครับก็ฝากความคิดถึงน้องๆเนาะที่เคยเรียนอยู่แล้วก็คือเคยเข้าชมรมนี้นะครับก็มีน้องที่ตอนนี้คงจะอยู่หลากหลายละคิดว่านะส่วนมากเนี่ยส่วนมากแน่นอนต้องได้ติดตามน้องแดงเพจ สาวปากผ้ากะเหรี่ยงเชียงรายอย่างแน่นอนนะครับ
ยังไงนะ
แล้วก็ฝาก
ยังไงนะ
อ่า
<laughs> สาวอะไรนะ
สาว
สาวปากผ้าเหรอ
สาวปากผ้าเชียงรายเอ้ย
<laughs> ไม่น่าจะใช่ FC น้องแดง
<laughs> สาวกะเหรี่ยงปากผ้าเชียงราย
<laughs> ใช่
อ่า
เราก็ได้พี่สาวเราลีนะไง <laughs> พี่สาวว่าตับเลือดตับพัวเนาะจะเลยห้าเรื่องงานเนี่ยเนอะประกาศในต้อนรับเนี่ยมืดดมมาแล้วไม่สั่นเนี่ยแต่จะมีต้นหมาเนาะสาวกะเหรี่ยงทอผ้าเนาะต้นเมฆปะคะ สาวกะเหรี่ยงทอผ้าขิมล้อเลือดลงมาก็ที่ผ้า พี่สาวบอกว่า ยูทูบเบอร์ก็มาได้นะคะสาวกะเหรี่ยงทอผ้า <laughs> น้องแดงสาวกะเหรี่ยงทอผ้ายืนให้ชาวบ้านต้อนรับโอ้โหดีมากแต่ว่าพี่ศักดิ์บอกชื่อเพจน้องแดงผิดนะคะ <laughs> นี่พี่ปูก็บอกผิดด้วยเหมือนกันติดตามแต่ว่าเขาคงแบบไม่ได้แบบดูชื่อเพจอะไรขนาดนั้น
ตื่นเต้นครับบอกตรงเลยว่าตื่นเต้นเนาะก็ไม่ได้เจอน้องมานานแล้วก็แบบก็ติดตามแล้วก็พอดีว่าครั้งนี้ก็น้องเข้ามาเยี่ยมด้วยนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ ขอบคุณนะแฟนเพจของน้องแดงด้วยเนาะที่ติดตามแล้วก็ ที่สื่อสารแชร์อะไรไลค์แชร์อะไรพวกเนี้ยนะครับรวมทั้งการ support ในด้านอื่นๆเนาะที่น้องแดงทำอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นผลผลิตจากชมรมสานใจรักปยอที่เราเคยอยู่ด้วยกันแล้วก็ เติบโตแล้วก็งอกงาม ไปยังคนอื่นๆไปยัง เพื่อนพ้องน้องพี่จากที่อื่นๆด้วยอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแดงนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แดงจะบอกว่าพี่ปูนี่นะคะ ถ้าไม่มาหาเขาถึงถิ่นเนี่ย ไม่ได้เจอเขาง่ายๆนะคะ เพราะพี่ปูเนี่ยเหมือนกับว่าอุทิศตัวให้กับชุมชนให้กับหมู่บ้าน ให้กับผืนแผ่นดินที่นี่นะคะ ซึ่งต้นไม้ที่เนี่ยเยอะมาก แล้วก็การดูแลรักษาป่าเนี่ย มันเป็นระบบใหม่ทั้งหมดที่พี่ปูเขาเอามาประยุกต์มาปรับปรุง ซึ่งมันต้องใช้คนยุคใหม่
อยู่ในป่า <laughs> ถ้ามานี่เป็นผมจะอยู่ในป่านะครับ
มันต้อง ใช่ ต้องใช้คนยุคใหม่ในการมาบริหารจัดการเรื่องไฟป่า
อืม
ซึ่งพี่ปูทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็ยังไงใครอยากจะรู้จักพี่ปูเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปติดตามที่เพจพี่ปูได้แดงขึ้นช่องทางการติดต่อของพี่ปูด้านล่างนี้นะคะ
ครับ
จะได้เห็นถึงความสามารถแล้วก็ความพยายามความเสียสละของผู้ชายคนนี้จริงๆ
เขินนะเนี่ย
พี่ปูเป็นคนเก่งจริงๆ คนเก่งอ่ะมันแบบนี้มันมีไม่กี่คน ที่จะมีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้มันเป็น ทรัพย์สมบัติทางปัญญาพี่ปูจริงๆ
ใครจะเอาไปครอบครองคนเดียวไม่ได้นะ
ใครอยากจะเอาไปทำตามจริงๆ ถ้าทำแบบที่พี่เขาทำได้พี่เขาไม่หวงใช่ไหม
ใช่ใช่ยินดีนะคือว่าชุมชนไหนหรือว่าหน่วยงานองค์กรไหนที่ต้องการที่อยากจะ รู้ว่าระบบการจัดการไฟป่าการดูแลทรัพยากรธรรมชาติที่เนี่ยเราใช้นวัตกรรมต่างๆเนี่ย เราใช้ยังไงนะก็สามารถที่จะติดต่อมาทางเพจน้องแดงหรือว่าทางเพจที่น้องแดงเอาให้เนี่ยก็ได้นะครับทางชุมชนเราพร้อมและยินดีที่จะแบ่งปันนะครับหรือว่าจะเข้ามาเรียนรู้งานที่หมู่บ้านดอยช้างป่าแปะที่นี่ก็ได้นะจังหวัดลำพูนนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะไม่รับแล้วนะเพราะว่ามันเป็นหน้าไฟแล้วมันต้องหลังจากที่หน้าไฟแล้วก็คือหน้าฝนเข้ามาอันนี้เราจะยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งครับผม
ใช่ พี่ปูต้องไปเตรียมดับไฟแล้วจ้ะ
ใช่ต้องพรุ่งนี้น้องแดงก็กลับแล้วก็ผมก็ต้องเข้าไปอยู่ในป่าแล้วประจำการในป่าแล้วครับผมคือเราไม่ใช่แค่ทำแค่ชุมชนโดดๆนะก็คือเป็นการทำงานร่วมกับหน่วยงานรัฐโดยทางกระทรวงทรัพย์แล้วก็คือภาคเอกชนภาคประชาชนต่างๆด้วยครับผม
อืม เนี่ยพี่ปูเสียสละให้แดง2วันนะคะ เพราะว่าเราเห็นความสำคัญของเพื่อน ซึ่งเป็นเพื่อนที่เราเรียนที่ราชภัฏเชียงรายด้วยกัน ไปงานแต่งพี่เกษมเสร็จก็คือลวดมาหาพี่ปู2วันนี้พี่ปูให้เวลาแดง2วันนะ นี่เขาก็ไม่ค่อยว่างหรอกใน2วันที่แดงมาหาเนี่ยเขาก็ทำงาน แล้วก็ ให้เวลากับแดงในการทำคลิปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ